เออ เออ ใส่ใส่งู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  งูมาจากไหนครับตกใจหมดครับงู งูวิ่งออกมาจากรถ ออกมาจากรถ สวัสดีครับมาเจอกับทีมงานเด็กสร้างทางครับ มาเจอกัน ที่ถนนสายเอเชียครับวันนี้ครับ กำลัง เปิดยางครับเป็นงานซ่อมครับวันนี้ รถยางกำลังเปิดยางอยู่ครับ เปิดลาดยางก่อนครับที่จะลงยางเอ็กวันครับ มาแล้วครับรถยางครับ เออ เออ นี่ครับรถเยอะจริงๆครับ ครับ แตกยางเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็รอให้ยางแห้งสักพักนะครับ แล้วก็ลงยางแอควันต่อครับ เป็นงานซ่อมครับปูห้าเซนครับ นะครับ เดี๋ยวรอรถปูยางครับมาครับ ตอนนี้ก็รถปูก็ตั้งลำเติมปูดำหนึ่งนะครับ นี่ครับ กำลังตกแต่งจอยวันนี้ครับ เป็นงานซ่อมครับ เป็นงานซ่อมถนนเป็นแผลครับ นี่ครับรถสิบล้อจอดอยู่สองสามคันครับฝั่งโน้น ยาวเลยครับถนนสายเอเชียครับ ไปครับทีมงานครับ ร้อนๆเลย นี่ครับหลังตกแต่งจอยครับให้เรียบครับ เลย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  ดันต่อ ไปต่อเลย นะครับดันสองฝั่งเลยครับ หมดแล้วมาแล้วครับดำหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ดำที่สองครับกำลังถอยมา เข้ารถปูครับ เลยเลยเลย ลีลาลีลา ก็ก็ จุบ ไปดูยางสักนิดสิ เอ้ย ร้อนสุดยอด ไม่ต่ำกว่า ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบองศาครับ ดันต่อเลย ใส่ใส่งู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  งูมาจากไหนครับตกใจหมดครับงู งูวิ่งออกมาจากรถ <laughs> ออกมาจากรถ งู เอ้ยตกใจหมด งูงู แต่ก่อนครับทั้งไอ้บรรยากาศครับทั้งแดดทั้งมืดฝนมาครับ ครับ ก็รถบดครับสาไกครับเจ้าเดิมครับบดมาแล้วครับ รถเยอะ รถเยอะมากครับถนนสายเอเชียครับ อ่า คนแต่งแต่งไม่ทันแล้วครับ นี่ครับ ใช้สองคนครับบางนี้ครับแต่งไม่ทัน มาแล้วคันที่สามครับกำลังถอยมา นี่ครับคันที่สามครับ เร็ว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  เลยเลย อย่างนั้นเลย คือถอยรถ นี่ฮะ ก็ได้บอกคันนี้
โอ้ย
เฮ้ย
อ่าเห็นคือถอย ก็มาช่วยเนาะ
ฝั่งเราดังร้อยไง
ลอง
เออรอยไว้เออคันนี้ ดับเลยดับเลย
นี่ตัวเราที่ที่เลยนะนี่
โอ้ยคุณคนโบริง โอ้คันนี้น่าจะร้อนกว่าคันที่สองครับ นี่ มันนอกเห็นเห็นเลย นะครับ เบรกดาวครับล้อยางครับใช้ล้อยางสองคันครับมาตามหลัง โอ้รถวิ่งเร็ว ได้ครับตัดกันแต่งเลย โอเคครับใกล้จะสิ้นสุดนะครับ นะครับ แต่งกันมายาวๆเลยครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับรถโอ้รถเยอะจริงครับ นะครับน่าจะพอดีครับยาง หมดพอดี เส้นสุด ไปไปไป เลย โอเคครับ จบโครงการครับ เจอกันคลิปหน้าครับ